เรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ขบวนการค้ายาเสพติดเริ่มมีวิธีการนำเอายาเสพติดเข้ามาในประเทศแตกต่างกันไปนะครับล่าสุดนี้มีการใส่เข้ามาในซองอาหารเสริมด้วยนะครับขบวนการค้ายาเสพติดพลิกแพลงการบรรจุหีบห่อนะครับมาในกระป๋องอาหารเสริมนะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถยึดได้ทั้งเฮโรอีนโคเคอีนและก็เคตามีนครับ
ค่ะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูธรเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดน327และทหารกองกำลังผาเมืองครับตรวจสอบของกลางที่มีทั้งเฮโรอีนเคตามีนและโคเคอีนหลังตรวจยึดได้ที่บริเวณใกล้กับชายแดนไทยเมียนมาท้ายหมู่บ้านสันนาหมู่ที่2ตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายครับช่วงดึกของวานนี้นะครับโดยก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรเกาะช้างสืบทราบมาว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทยครับเลยสนธิกำลังกับตำรวจตระเวนชายแดนที่327และทหารกองกำลังผาเมืองสกัดกั้นเส้นทางดังกล่าวพบบุคคลต้องสงสัยเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ใส่เสื้อสีดำแขนยาวกางเกงสีดำขายาวครับสวมหน้ากากอนามัยปิดใบหน้านะครับท่าทางมีพิรุธจึงเข้าตรวจค้นแต่ชายคนดังกล่าววิ่งหลบหนีเข้าสวนข้าวโพดข้างทางแล้วก็หลบหนีไปได้ครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบกระสอบปุ๋ย2ใบวางอยู่ในร่องน้ำริมถนนภายในบรรจุกระป๋องและกล่องอาหารเสริมหลอดยาสีฟันและถุงกาแฟจึงนำไปตรวจสอบที่สถานีตำรวจเกาะช้างก็พบว่ามีเฮโรอีนน้ำหนัก2กิโลกรัมเคตามีน 3.25 กิโลกรัมและโคเคอีน720 กรัมซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่ายาเสพติดล็อตนี้น่าจะเป็นผู้ค้ายาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้านจัดการส่งสินค้าตามคำสั่งซื้อของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในประเทศไทยค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้กลเม็ดของผู้ขนย้ายเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ